นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คัจเฉวะ โขตวังตะระมานะรูโป มะ ตังอมิตาปุนะอัคคะเหสุงทุกโขหิลุทโธหิอุมาสมาคโมอัสสะสนังโพชาปุตตานังคัจฉะคัจเฉวะโขตวังตะระมานะรูโปมะตังอมิตาปุนะอัคคะเหสุงทุกโขหิลุทโธหิอุมาสมาคโมอัสสะสนังโพชาปุตตานังคัจฉะคัจเฉวะโขตวังตะระมานะรูโปมะตังอมิตาปุนะอัคคะเหสุงทุกโขหิลุทโธหิอุมาสมาคโมอัสสะสนังโพชปุตตานังคัจฉะข้าพเจ้าขอปล่อยท่านทั้งหลายเหล่านี้ให้เป็นอิสระข้าพเจ้าให้ชีวิตแก่ท่านทั้งหลายเหล่านี้ข้าพเจ้าได้ให้ความเป็นอิสระแก่ท่านเหล่านี้ข้าพเจ้าช่วยท่านทั้งหลายเหล่านี้ให้พ้นจากความทุกข์เดือดร้อนพ้นจากการถูกเขาประหารขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ให้ในครั้งนี้จงเป็นเครื่องอโหสิกรรมแก่กันอย่าได้ถือโทษโกรธเคืองต่อไปขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านี้เมื่อข้าพเจ้าปล่อยท่านให้เป็นอิสระแล้วจงไปบอกพวกของท่านที่ทนทุกข์ทรมานอยู่ถึงส่วนกุศลที่ข้าพเจ้ากระทำนี้แล้วขออุทิศกุศลนี้ทั้งหมดที่ทำไปแล้วให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้พ้นจากความทุกข์เดือดร้อนทั้งปวงและจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด อันนี้เรามาปล่อยปลาดุกกันนะคะทุกคน ปลาดุกสองตัวปลาดุกตัวใหญ่มาก ตอนนี้เราอยู่ที่แม่น้ำ ท่าจีนค่ะ มีโอกาสก็ได้มาให้ชีวิต กับเพื่อน มนุษย์ด้วยกัน คนดูสองตัวใหญ่มาก จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปนะ ไปเลย ไปแล้ว ไปแล้ว
สาธุ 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 สาธุ
ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับในส่วนบุญส่วนกุศล กับคุณพี่ทั้งครอบครัวเลยที่ได้มาร่วมสร้างพระพุทธรูปได้มาร่วมหล่อพระพุทธรูปกับทางวัดดอนหวายนะครับ